พี่หมอยไปเรียนแพทย์เฉพาะทางอีกอันหนึ่งได้ไหมพี่
สติอะ
จิตแพทย์เออพี่น้อยเรียนจิตแพทย์อันหนึ่งได้ไหมพี่
แล้วครูฝึกอ่ะ ชอบพูดเกรียนๆอ่ะมึงเก๋าเหรอเอออย่างเงี้ย
อยู่งั้นแหละ
ไอ้ไอ้ตียอมเรียกอย่างเงี้ยไอ้ตี
เออแต่จริงๆนะไอตีติมากูอยู่ก็เลยไอตี
ผมยาวไงเมื่อก่อนชอบผมยาว อะไรวะว่าอะไรวะพอผมยาว ไอ้ตีอะไรแล้ววะมันบอกอะไรขัดกฎหมายอะไรทุกอย่างของประเทศอ่ะโอ้โหพูดซะใหญ่โตเลย ผมยาวอ่ะผิดกฎหมายของประเทศอ่ะทำไมเงียบหมดเลยวะ
เขาคุยด้วยไม่รู้เรื่องไง
เออเล่ามาดีเล่ามาดีเล่ามาเล่ามาเล่ามา
สวัสดี นี่คือไปเรียนพูดมาแล้วใช่ไหม นี่คือแกไปเรียนพูดมาแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
อีกข้างก็
อะไรนะ
ผิดมือ
ข้าง
อ๋อมีก้างแล้วไปเกลียดกิ้งที่สุดเลย
หึ
ทำโทษอ่ะ
โอนหน้า
ทำยังไงก็ได้อยากกิ้งวอแต่ที่กิ้งอ่ะ โอ้โห
ไว้น่าจะได้ง่ายนะกิ้งอะอยู่บ้านมันเลื้อยกิ้งอยู่เรื่อยในบ้าน
กิ้งปุ๊บ
เนี่ยมันกิ้งบนโซฟาไง
กิ้งโอ้โห ขึ้นมาแบบ อือหือแบบกินหญ้าแบบอะไรไม่รู้อะแล้วร้อนๆมันคลุกอ่ะ มันคลุกเขาอ่ะ จะอ้วกอ่ะโอ ไม่ไหวอ่ะ
พี่พี่เราโดนไปทำอะไร
ชุบแป้งทอดยังไงเขาชุบแป้งทอดเขาชุบแป้งทอด
ให้ให้วิดพื้นให้แบบ อะไรนะ เรียกอะไรนะ
แต่ก็จำ
แต่ก็จ้ำมือยังดีกว่าอีกแต่กลิ้งนี้มันทรมาน
แต่ก็จำมันจะเล่นตะขาอ่อนเลยนะบอกเลย
ไหนๆก็แต่งอย่างนี้มาแล้วปั่นจิ้งหรีดโชว์สิบรอบไม่ไม่ขออะไรเลยนะ
เออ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 
ทำโทษทำโทษ
เอาเถอะเดี๋ยวจะขับรถไม่ได้
หนึ่งสอง
เอาเอาปั่นจิ้งหรีด
มา
แค่นี้ก็กว่าฉันก็ทำปั่นจิ้งหรีดฉันไม่ทำ
พี่ปอยเคยเรียนเหรอ
ฉันรับน้องไง รับน้องไง
เคยโดนเพื่อนแกล้งมาไงอันนี้ออกแนวแก้แค้นนะเนี่ย
จริงมันเอาจริงเหรอแล้วมันจริงจังด้วย
โอ้ย
แล้วมันจริงจังด้วยเหรอ
นั่ง
อันนี้ชอบท่านที่สุดเลยใช่ไหมเพราะมันเมื่อย
เออ ลุกนั่งลุก
เรากลับบ้านกันเถอะ
ฉันแค่อยากจะตามคนที่ปกติแค่นั้นเอง วันนี้เรียนบทอะไรมา ขออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่นี่นี่คือ acting วันนี้นะพี่เบียร์
วันนี้เรียนบทอะไรมา
มาแล้วมาแล้ว
นั่งไง โอ้โหให้นั่งก็ต้องนั่งกลางอากาศไง
นางมาทันนางมาทันเอาใจเย็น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 
นั่งนั่งอากาศถูกต้อง เร็ว เร็วไปกลับกลับกลับเร็วกลับกลับกลับไปกลับ
ความเหงาเพื่อนเพื่อน
โอ้โห สุดยอด มีธีมวันนี้ดีมาก
นะความเหงา
โอ้ ผมไม่ใจสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ๊ยโอ๊ยมาดูเถอะ
มาจากไหนอะ
ที่ทำงาน
บ้านอยู่ปากซอยเนี่ยแต่มาหลังสุด
ห้องประชุมเสร็จ
อยากกินช็อกบอลอ่ะ
เขย่าให้หน่อยห้าพันครั้ง
เอาเลยเอาเลย
ก็บุ๊กเขย่าแล้วนะเว้ย
ได้ไหม
ก็บุ๊กเขย่าโคลอน
ลงโซเชียลแล้วไง
แกนับหรือเปล่าห้าพันครั้งแล้วเว้ยอย่าเกิน
ได้จริงเหรอ
ลองดู
อยากไปเมื่อยมืออ่ะ
ได้จริงนี่
จริง
จริง
ก็ก็แกทำอยู่แกกลับไปดูดิบุ๊กมันถ่ายโซเชียลแคมลง
ลงโซเชียลลงไป
แล้วถ้าเขย่าค้างไว้ก่อนแล้วอีกวันหนึ่งมาเขย่าอ่ะ
แต่แก
ก็ได้ใช่ป่ะ
เอาขยับต่อ
ฉันก็ไม่รู้ มันเป็นบอลบอมันจะเป็นแบบ อ๋อ มันจะแตกแล้วก็ คือมันเปลี่ยนจากข้างนอกเป็นแป้งกลายเป็นว่าครั้งนี้คือช็อกโกแลตอยู่ข้างนอกแค่นั้นเองอะ
ไปทำตามเนี้ย
แค่นี้
ไอ้โคอาล่าข้างในมันก็บอกว่ากินดีๆได้ไหมอะไรอย่างงี้
แกะแล้วกินเลยดีกว่า
เจ้าของบอก
ไม่อยาก
เฮ้ย ไม่ได้คิดเลยว่ะ ขอบคุณนะสำหรับการตลาด
เฮ้ยมัน ช่วงหนึ่งเซเว่นขาดตลาดจริงๆนะ
ผมซื้อไปเขย่าเลยเนี่ย
เออ
หรอ
มันขัดตลาดช่วงน้ำท่วมไม่ใช่เหรอ
มันมีมันมีมันมีคนลงอ่ะลองเขย่าทุกอย่างแล้วแล้วออกมาเป็นยังไงอ่ะ
กินตลาดผมไม่ได้กินไงเพราะ
บอกเหรอบอกนิดหนึ่งก็ไปทำเป็นการบ้านก็ได้มั้งพี่คงไม่นั่งรอแกขยับอีกห้าพันวันนี้หรอกจริงๆ
เอาสี่ถึงห้าพันฉันก็ยืนรออ่ะ
โอ้
แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะว่าว่าเป็นวงกลมแล้ว
มีคนทำแล้ว
มันน่าจะติดกัน
มันน่าจะเอ่อแตกแล้วมันจะแบบว่า
มันจะเป็นกลายเป็นเหมือนลูกเดียวแล้วเวลา
มันรู้สึกใช่ไหม
รู้สึกรู้สึก
เพราะว่ามันจะก้อน ก็จะรู้สึกเหมือน ดูดิกูยังถ่ายโซเชียลลงเลย เดี๋ยวไม่ได้ครับ
อะไรอ่ะ
ช็อกโกบอล
พุงก็ดูตรงนี้พุงอย่างเดียวเลย
ไอ้เสื้อนี่มันทำร้ายจริง
มันต้องยืนโน้มตัวมาข้างหน้าอย่างนี้
จริงหุ่นเพรียวจะตาย เสื้อมัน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 อย่างนี้ไง
ว่าไปเรื่อยเนาะ
มันต้องยืนโน้มมาข้างหน้าดิเออไง
แมวขมแมวไหม
เฮ้ยผมเม็ดใหญ่
ขมแมวดีกว่าไหม
เม็ดใหญ่เหรอ
มีร่ม
แล้วมันมีร่ม
ไว้แกชวนคนไปพัทยาด้วยนะ
เอ อ ไปพัทยาด้วยนะครับ สองหมื่นเอง
ไว้จ่าย
จอย
มีตั๋วฟรีไหม
ไว้จ่ายให้ไหม
พัทยาไม่เคยมีเกินห้าพันเลยนะ
ไปกันเยอะๆนะครับผม นะ มีผู้ชายตั้งเก้า เอ้ยสิบคนเนี่ย
น่าจะมีผู้หญิงด้วยสักคนเนาะ
นะ ไอ้ยาไปกันเยอะๆนะ ไปกันเยอะๆนะ จ่ายมาเลยครับสองหมื่นหมอติงไปนะ
มาได้
งานงอกครับ
ลาเลยลางานเลย ไปเยอะๆ อายเขาไม่มีคนเดี๋ยว
แค่พูดถามไม่ได้ยื่นเวลาว่าอะไรเลย
แล้วรถไฟ
ป้าป้าก็คงไม่ไปกันหรอก <laughs> ไปแต่ต่างประเทศ
ก็มีแต่ป้าป้าเนี่ยที่จะไปอ่ะ
มีจะมีวันพีซให้ดูไหมอ่ะถ้าไปอ่ะ
เกียงว่ายน้ำเหรอ
เออแล้วจะมีกางเกงว่ายน้ำให้เราดูไหมอ่ะ
หรือว่าแว่นตาอย่างเดียว
ผมฟิตมาเพื่อจะไปพัทยานี่แหละ
เสียสองหมื่นป้าคงไม่อยากจะไปนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกหรอกนะเก่งเก่ง
ไอ้ยา
ลงไปจะไปใช่ไหม
ฮัลโหล
อย่า
ปอยไป
ฮัลโหล
ปอยพูดอย่างนี้แล้วปอยต้องไป
พี่ปอยไปอยู่แล้ว
เมื่อกี้ถามบอก
ไอ้ฝนตกแล้ว
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
ตกแล้ว
ไปเขย่าต่อที่บ้านปะ
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปขยับต่อในรถไป
เออขับไปด้วยขยับไปด้วย
รถติดค่อยเขย่า
เมื่อวานเมื่อวานขับรถต่อข้างหลังจับพวงมาลัยอย่างเงี้ยมันนึกว่าจิงโจ้ที่ไหน
รถพี่ปอยคันไหนวะไม่จะไม่ไปต่อท้ายเลย
นี่ไงคันเนี้ยไปเรียนสองหกเรียนสองหก
ไอ้น้องชั่ว
เรียนสองหก
อ๋อ
หก
แล้วรถเลื่อนเราเลื่อนไปไกลแล้วนะนำแชทอยู่จ้า
เออ
เดี๋ยวจะบีบแต่เฮ้ย รถไหล
ฝนเม็ดใหญ่มาพอดีแล้ว
เว้ยเว้ย
เอาเอา
ไปแล้วนะครับ
ครับ
กลับบ้านดีๆครับผม
ครับ
หาอะไรกินให้อร่อยฮะ
ครับ ครับยัง
ไปเนาะให้หาอะไรกินให้อร่อย
ตังค์ไม่มีแล้วไว้จะหาอะไร
พี่ปอยอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว
ไปขอตังค์ซื้อข้าวหน่อยดิ
เอ้ย
ขอตังค์ไปซื้อข้าวหน่อย
พี่ยิมก็ไปนะพัทยา
ได้พี่ยิ้มเข้าไป
หาเพื่อนเลยทีเดียว
พี่จอยก็ไปพี่ดีก็ไปพี่
อ่าใช่ใช่พี่จอยพี่ดี
พี่นีก็ไป
ทีนี้ก็อยู่ชมพัทยา
ก็ไป
พี่หมอสิงห์ก็ไป
อยู่แล้ว
พี่เก๋ก็ไป พี่จังก็ไป
ที่ยืน
บอก
ไปหมดไปหมด
อยู่นี่ไม่มีไปสัก
กดได้
เลย
คน
ยังไม่ได้พูดเลย
ใช่ไหม
ครบแล้วด้วยสามสิบ
เออ
ใช่ไหมนี่ที่ชี้อยู่นี่ใช่ไหม
อะไร
เอาไม่ไปเหรอ
ต้องต้องให้เลขตรงสามตัวบน
ชี้ใคร
ชี้
ดิ
อะไรอ่ะ
พี่จอย
ชี้แกวะ
พี่จอย
ชี้พี่จอย
พัทยา
ฮะ
พัทยา
โอเค
เออ
ไหน
อ่าพี่จอยเห็นไหมพี่จอย
ไม่แกต้องไปเคลียร์กับน้องไฟพี่
แกได้ยินเสียงไหมฉันไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
อะไรนะ
โอเคไหม
เออ
อะไรนะ
ไปก่อน
ต้องไปเคลียร์กับน้องไฟพี่
เออ
ว่า
ว่าพี่จอยจะไปคนเดียว
น้องไฟอ่ะ
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ติดเรียนเนาะ
อ๋อ
ไปก็อยู่
ไป
เอากอมาพอดีเลย
เอามันไม่ใช่ไปเสาร์อาทิตย์เหรอ
ไม่รู้วันไหนเห็นป้านีบอกว่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
หยุดศุกร์วันเดียวเอง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
คุณพี่
พ่อด่าเลย
ไปเที่ยวปาร์ตี้โฟม
บ๊ายบายครับ
ไม่เป็นไรอย่างนี้ตัดออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาเถอะ
ของอะไร
ไม่ได้ต้องเดินเต็มออกไปอย่างนั้นอ่ะ.
เขาไม่รู้หรอก